ความร้อนระอุของทะเลทรายที่แผ่เผาลงมาอย่างรุนแรง ทำให้หญิงสาวสะดุ้งตื่นจากการหลับไหลท่ามกลางทะเลทราย ในขณะที่เธอกำลังงงงวยในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แต่เธอก็ยังคงมีความรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายซึ่งเธอเองก็ยังไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอเหลือบสายตามองไปรอบๆ ด้วยความประหลาดใจ ที่นี่ มันคือที่ไหนกัน เธอตั้งคำถามให้กับตัวเอง เจ็บระบมไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่นะ ทันใดนั้นเองเธอยังไม่ทันได้พบคำตอบให้กับตัวเองก็มีฝุ่นควันของทะเลทรายกลุ่มใหญ่มุ่งมาทางเธอด้วยความรวดเร็ว นั่นมันอะไรกันน่ะ มันช่างน่าสะพรึงกลัวอะไรแบบนี้ เธอแสดงออกด้วยด้วยสีหน้าและแววตาที่ลุกโพลงสายตาของหญิงสาวมองไปที่ฝูงม้าที่กำลังพุ่งตรงเข้ามายังเธออย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น มักไว้ เสียงร้องของนางดังขึ้นเมื่อเธอรู้สึกถึงมือที่ใหญ่และแข็งแรงจับมายังช่วงเอวของเธออย่างรวดเร็วและรุนแรง ร่างกายอันบอบบางของเธอถูกยกลอยขึ้นไปบนอากาศในอุ้งมือของชายฉกรรจ์ผู้หนึ่ง ได้ตัวแล้ว เสียงของมันตะโกนบอกพวกพ้อง เฮ หลังจากนั้นเสียงโห่ร้องก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งทะเลทราย เธอพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต แต่มือของชายฉกรรจ์ผู้นั้นยังคงจับเธอไว้แน่นจนเธอไม่สามารถดิ้นหลุดออกมาได้ เสียงจ้อกแจ้กจอแจในตลาดอันวุ่นวาย เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจากทุกสารทิศต่างก็มารวมตัวกัน มีทั้งพ่อค้าขนสัตว์พ่อค้าอัญมณีพ่อค้าอาวุธและพ่อค้าทาสและในกลุ่มของหญิงสาวที่ถูกจับมาเป็นทาสนั้น กีรติ เธอก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของหญิงสาวที่ถูกจับมาเป็นทาสด้วยเช่นกัน กีรติได้แต่นั่งยืนเข่ามือทั้งสองข้างจับอยู่ที่ลูกกรงมองดูผู้คนภายนอกที่มายืนมุงดูทาสที่พวกเขาต้องการจะซื้อกลับบ้าน ในบรรดาพวกที่มามุงดู มีทั้งผู้ที่ต้องการจะซื้อทาสและพวกที่อยากจะรู้อยากจะเห็นหน้าตาของเหล่าทาสทั้งหลาย ในกลุ่มคนเหล่านั้นมีทั้งเศรษฐี และชาวบ้านที่พอจะมีที่ทำไร่ทำนา แต่ไม่มีแรงจะลงมือทำเองและไม่มีลูกหลานคอยช่วยเหลือจึงจำเป็นต้องมีทาสสักหนึ่งคนไว้คอยรับใช้ ข้าเอานางหนูนี่แหละ เสียงหญิงชราดังขึ้นพร้อมกับชี้นิ้วมือไปที่กีรติเมื่อ กีรติเธอได้ยินเช่นนั้นก็ทำหน้าตกใจลืมตาโพลงพร้อมกับทำหน้าตาเลิกหลักหันซ้ายแลขวาเหมือนกับจะมองหาใครสักคนให้ยื่นมือเข้ามาช่วยทั้งทั้งที่ในใจก็รู้ดีว่าไม่อาจมีใครที่จะมาช่วยเธอได้ เพราะพวกเขาทั้งหลายที่เธอสอดส่องสายตาดูไปทั่วอยู่ในขณะนั้นก็ถูกจับมาเป็นทาสเช่นกัน หัวหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์มองมาที่เธอด้วยใบหน้าที่เหี้ยมเกรียม นางนี่ราคาค่าหัวด้วยข้าวสิบกระสอบ อุวะ ทำไมมันถึงได้แพงขนาดนี้วะ เสียงของหญิงชราโวยวายขึ้นเธอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ นี่ยาย ตาบอดหรืออย่างไรนางนี่มันทั้งสาวทั้งสวย ถ้าข้าเอามันไปขายในซ่องก็น่าจะได้ราคาดีกว่านี้หลายร้อยหลายพันเท่า ข้าเห็นว่าเราทำการค้ากันมายาวนานหลายต่อหลายรุ่นแล้วถึงได้ให้ราคานี้กับท่านแม่เฒ่านะ หัวหน้าชายฉกรรจ์ตอบกลับหญิงชรามองไปที่หัวหน้าชายฉกรรจ์ด้วยอาการครุ่นคิดแล้วเอ่ยขึ้นว่า ข้าให้ได้แค่เก้ากระสอบเท่านั้น เจ้าจะยอมตกลงหรือไม่ นางหนูนี่มันท่าทางอรชรอ้อนแอ้นไม่รู้ว่าข้าจะใช้งานมันได้มากน้อยแค่ไหน หัวหน้าชายฉกรรจ์มองหน้าหญิงชรานิ่งอย่างครุ่นคิด สักครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นว่า ก็ได้ ข้าขี้เกียจจะเถียงกับท่านแม่เฒ่าแล้ว เมื่อตกลงราคากับหญิงชราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าเหล่าชายฉกรรจ์ก็หันไปสั่งลูกน้องเสียงแข็งว่า เฮ้ย ไปเอาตัวนางทาสคนนั้นออกมา ขอรับลูกพี่ ลูกน้องของชายฉกรรจ์ผู้นั้นรีบรับคำและปฏิบัติตามคำสั่งในทันที ออกมา คำพูดที่ฟังดูกระโชกโฮกฮากทำให้กีรติตกใจกลัวจนตัวสั่นเธอถูกชายฉกรรจ์ที่ได้รับคำสั่งกระชากตัวเธอออกมาจากลูกกรงอย่างรุนแรงจนเธอล้มลง มันทั้งดึงทั้งกระชากแขนของเธออย่างรุนแรงทั้งๆที่เธอยังลุกไม่ขึ้น ตัวของนางถูกลากถูไถไปกับพื้นจนไปถึงที่ที่หญิงชรานั่งรออยู่ เข้าไป
โอ้ย